สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะเกต Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ การแต่งหน้าในวันนี้พี่ฟอร์ได้แรงบันดาลใจมาจากเซเลบริตี้สุดสวยนะคะ Kim kardashian อยากรู้ว่าแต่งหน้าอย่างไรตามมาดูกันเลยค่ะ การแต่งหน้าในวันนี้จะชัดและเป๊ะเวอร์นะคะ เพื่อไม่ให้มีการบกพร่องใดๆเนี่ยพี่ฟอร์จะขอเริ่มต้นจากการแต่งตากับเขียนคิ้วก่อนนะคะ และเราค่อยมาลงรองพื้นที่หลังค่ะ step แรกนะคะพี่ฟอร์จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ทาไปให้ทั่วบริเวณตานะคะ และพี่ฟอร์เลือกใช้ของ NARS นะคะ และจากนั้นนะคะพี่ฟอร์จะใช้ฟองน้ำรูปไข่นะคะ กดซับให้เรียบร้อยทำให้เนียนนะคะ step ต่อมาพี่ฟอร์จะเลือกเขียนคิ้วโดยพี่ฟอร์เลือกใช้ palette ของ Maybelline นะคะ เขียนคิ้วให้ได้รูปทรงนะคะ เนื่องจากรูปทรงคิ้วของพี่ฟอร์เป็นทรงตรงใช่ไหมคะ จะค่อนข้างเขียนยากนิดนึง พี่ฟอร์จะขอเก็บรายละเอียดนะคะ โดยใช้ NARS นะคะคอนซีลเลอร์ทำให้คิ้วมันได้รูปมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์นะคะ ทั้งใต้ท้องคิ้วและบริเวณบนคิ้วเราก็ทำการเกลี่ยให้เรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มต้นแต่งตากันเลยดีกว่า และ palette ที่พี่ฟอร์จะใช้ในการแต่งตาในวันนี้ก็คือ Naked 1 นะคะ สีแรกที่พี่ฟอร์จะเลือกใช้สี Virgin นะคะ ทาไปที่ใต้ท้องคิ้วนะคะ ให้เป็นไฮไลท์แบบสว่างๆแบบมีประกายค่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่ฟอร์จะใช้สี Buck นะคะ ในการสร้างโครงเบ้าตานะคะ วาดเบ้าตาไปแล้วก็ค่อยๆ blend นะคะ เริ่มจากน้อยค่อยๆ blend ไป blend ไปนะคะ และสีต่อมานะคะพี่ฟอร์เลือกใช้สี Heartbreak นะคะพี่ฟอร์จะระบายตรงหัวตาตรงด้านบนและก็ตรงด้านล่างนะคะ ให้มันเป็นประกายทองแบบนิดๆนะคะ และสีต่อมานะคะพี่ฟอร์เลือกใช้สี Size Car นะคะ ทาไปตรงบริเวณ บนเปลือกตานะคะ แค่ตรงรอยพับ ของบนตา ค่อยๆทาไปทาไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการใช้สี Buck นะคะ ทาไปที่ใต้ขอบตาของเรานะคะ ไปบรรจบกับสี Heartbreak ที่เราทาไปตอนแรก มันก็จะได้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ เราจะทำการนะคะใช้แปรงสะอาดนะคะ blend สี Virgin กับสี Buck นะคะ ให้กลืนกัน หลังจากนั้นเราก็ blend ระหว่างสี Size Car นะคะกับสี Buck ให้กลืนกันอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นแล้วนะคะเราจะทำการกรีดอายไลเนอร์นะคะ พี่ฟอร์เลือกใช้ของ L'Oreal ค่ะ เมื่อเรากรีดอายไลเนอร์ให้คมกริบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียน inliner พี่ฟอร์เลือกใช้ของ Maybelline Gel Liner ค่ะ และ step ต่อมานะคะ ปัดขนตากันดีกว่าค่ะ พี่ฟอร์เลือกใช้มัสคาร่าของ Maybelline นะคะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ จากนั้นนะคะพี่ฟอเลือกติดขนตาปลอมของบาบาร่าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะพี่ฟอต้องขอเก็บรายละเอียดนิดนึงโดยการหยิบปากกา liner นะคะ มาทาทับเป็นอีกทีเพื่อมาให้เห็นรอยกาว และหลังจากนั้นนะคะพี่ฟอก็จะทำการปัดมัสคาร่านะคะ ให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมนั้นกลืนเข้ากันค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการลง BB Cream Whitening ของแจยอนค่ะ เป็น BB ครีมที่มีสารสกัดจากดอกเอเดไวท์ที่จะช่วยป้องกันริ้วรอยแห่งวัยและเพิ่มความกระจ่าง ให้การปกป้องผิวหน้าทำให้หน้าเนียนผุดพอง ให้ความชุ่มชื่น สว่างกระจ่างใส เหมาะสำหรับผิวทุกประเภท หลังจากที่เราลง BB แล้วนะคะ เราจะมาทำการ contour กันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ พี่ฟอเลือกใช้ contour แบบเนื้อครีมของเอสเต้ก่อนนะคะ พี่ฟอก็จะทาไปตรงที่ใต้โหนกแก้มของเราทั้งสองข้างนะคะ และก็ตรงกรามทั้งสองข้างของพี่ฟอและก็ตรงหน้าผากนะคะ หลังจากนั้นพี่ฟอจะใช้ฟองน้ำรูปไข่เนี่ยมา blend นะคะ ให้มันเนียนๆและกลืนกัน
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
พอเสร็จแล้วนะคะ พี่ฟอจะใช้ปากกาไฮไลท์นะคะ เพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าของพี่ฟอ พี่ฟอเลือกใช้ปากกาลงไฮไลท์ของเอสเต้ทาไปบริเวณหน้าผากนะคะ และก็ตรงคางและก็ตรงจมูก หลังจากนั้นก็ใช้ฟองน้ำ blend ให้กลืนกัน เนียนอย่างดูเป็นธรรมชาติค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเซตหน้าให้เป๊ะนะคะ แน่นขึ้นไปอีกระดับแบบเซเลบสาวสุดสวยนะคะ โดยการใช้แจยอน Whitening Powder Cake ค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นเนื้อละเอียดบางเบา ปกปิดได้อย่างเรียบเนียน ช่วยควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวัน มีส่วนผสมของคอลลาเจนและสารสกัดจากดอกเอเดไวท์บอกเลยว่าแป้งตัวนี้นะคะ อยู่ทนในระดับที่โอเคเลยทีเดียวนะคะ ไม่ค่อยหลุดลอกระหว่างวัน ขนาดเจออากาศช่วงที่ร้อนมากๆนะคะ ก็ยังไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวันบ่อยๆเลย พี่ฟอเลือกใช้กับแปรงในการ apply จะได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในระดับที่ไม่เยอะจนดูหนาไม่เป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นนะคะพี่ฟอจะเลือกลง bronzer นะคะ แบบเนื้อแป้งพี่ฟอเลือกใช้ของ Hourglass นะคะ ลงทับไปอีกที ย้ำว่าเอาแบบเบาๆพอนะคะ และหลังจากนั้นพี่ฟอก็ใช้ใน palette เดียวกันนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ ลงไฮไลท์แบบแป้งทับไปอีกที หน้าพี่ฟอเนี่ยก็จะดูสวยฉ่ำแบบดูผู้ดีมากๆเลยค่ะ เนียนกริบ หลังจากนั้นเราจะมาปัดแก้มกัน พี่ฟอเลือกใช้สีอมส้มนิดๆ ปัดแบบเบาๆพอ ปัดทับตรง bronzer ลงไปอีกที และเราก็เริ่มทาลิปสติกสีนูดสวยสดใสนะคะ พี่ฟอเลือกใช้ของ NYX ค่ะ อ้ายลืมค่ะพี่ฟอลืมปัดคิ้วนะคะ พี่ฟอเลือกใช้ของ Anastasia แบบเป็น clear gel ค่ะ เพื่อให้คิ้วขนคิ้วของพี่ฟอที่ยุ่งเหยิงนะให้มันได้รูป มาแล้วค่ะ พี่ฟอนะคะก็ไปมัดผมนะให้ทรงเดียวกับ Kim kardashian นะคะ เดี๋ยวพี่ฟอจะให้เปรียบเทียบดู แต่พี่ฟอเนี่ยบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่มีเสื้อสีนี้นะคะ พี่ฟอมีอันนี้นะคะ มันก็แบบว่ามันก็ไม่ได้ใกล้เคียงหรอก แต่แบบว่าก็ดีกว่าสีดำถูกปะ นี่นะคะบอกไว้ก่อนนะคะว่าการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งให้เหมือนนะคะ แค่เป็นสไตล์นะคะ เอาสไตล์ของ Kim kardashian มาเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ได้แต่งให้เหมือนค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะหน้าเป๊ะปังเวอร์แบบพี่ฟอนะคะ ก็สามารถไปซื้อผลิตภัณฑ์แจยอนได้ที่ร้าน Eve and Boy เขาจะมีที่สาขาสยามสแควร์แล้วก็สาขา Spell Future นะคะ แล้วก็มีที่ร้าน Lashes แล้วก็ร้าน Stardust หรือถ้าคนไหนที่ไม่มีเวลาก็สามารถไปซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้เลย เดี๋ยวพี่ฟอร์จะขึ้นลิงก์ให้ดูนะคะ และยังไม่พอค่ะแถมตอนนี้ถ้าซื้อครบ 1,000 บาทนะคะ ยังได้กระเป๋าใส่เครื่องสำอางน่ารักเก๋ๆของแจยอนไปใช้ฟรีด้วยค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอร์ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ